ที่นี่คือทำเลศักยภาพใหม่ของเมืองกาญจนบุรี โอบล้อมด้วยขุนเขา สายน้ำ ธรรมชาติ และความเจริญที่กำลังเติบโต ขอต้อนรับสู่ที่ดินผืนใหญ่ ใจกลางเมืองกาญจน์ เพียง 5 นาทีจากตัวเมือง เดินทางสะดวกทุกเส้นทาง บนพื้นที่รวมกว่า 76 ไร่เต็มพื้นที่ พื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นบึงน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่กว่า 10 ไร่ อุดมสมบูรณ์ เย็นสบาย เหมาะสำหรับโครงการพักอาศัย รีสอร์ท หรือศูนย์สุขภาพและที่พักอาศัยเชิงนิเวศอนุรักษ์ธรรมชาติ เดินทางเชื่อมต่อได้ทุกทิศ เพราะที่ดินตั้งอยู่ติดถนนสายท่าน้ำตื้น เขาปูน หมายเลข 3305 ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังมากมาย เพียง 1.5 กิโลเมตร ถึงวัดถ้ำเขาปูน ใกล้บารมี Tea and Taste เพียง 2 กิโลเมตร สะพานข้ามแม่น้ำแคว 4 กิโลเมตร สกายวอล์กเมืองกาญจนบุรี 4.5 กิโลเมตร ใกล้ถนนแสงชูโต ถนนสายสำคัญ เพียง 4.6 กิโลเมตร บรรยากาศร่มรื่นอยู่ในแหล่งชุมชน มองเห็นวิวเขาโดยรอบ เหมาะทั้งสำหรับพักอาศัย สร้างโครงการ หรือซื้อเก็บไว้ลงทุนในอนาคต นี่คือโอกาสทองของทำเลคุณภาพ ที่ดินเมืองกาญจนบุรี วิวสวย ใกล้ตัวเมือง และเต็มไปด้วยศักยภาพการเติบโต
สนใจที่ดิน โทร 089 969 6456 เพื่อสัมผัสทำเลจริง แล้วคุณจะรู้ว่า ของดีมีอยู่จริงที่กาญจนบุรี